ต้นจากที่เราเป็นนะครับ ก็คือปัสสาวะ ปัสสาวะไม่สุด ปัสสาวะคืนหนึ่งเป็นสิบ ตอนนี้หายแล้ว
หายแล้วครับหาย
โอ้โฮ
คืนทุกวันนี้ไม่เกินคืนละสองครั้งครับอย่างมากแค่สองครั้งครับ
อันนี้ถือว่าเป็น
ทั้งคืน
เป็นปกติแล้วนะครับ
ครับเป็นปกติ
กลับสู่ปกติแล้ว
ไม่ไม่ไม่รู้นะครับแต่ว่าคือสองครั้งเองครับที่ที่ที่ผมตื่นมาปัสสาวะบางครั้งก็ไม่ได้คือ
โอ้โฮ
นอนยาวอิ่มเลยถึงถึงหกโมงเช้าเลยครับ
แล้วก็ที่ ที่บอกว่าก่อน ก่อนที่จะกิน วี เอส อะครับ คือเราอยู่ในภาวะจำศีล ตอนนี้คือไม่จำศีลแล้วใช่ไหมครับ?
ครับตอนนี้ไม่คือตอนนี้ไม่ได้จำศีลแล้วมันเหมือนสิบแปดอีกครั้งหนึ่งเลยครับเหมือนตอนที่ผมฝึก
โอ้โฮ นะครับ ต้องให้พี่เสกโลโซมาร้องเพลงนะครับ
ครับ
ย้อนกลับมาเป็น สิบแปด อีกครั้งนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นวันนี้ครับ
ครับ
ถ้าให้คำนิยามของผลิตภัณฑ์ วี เอส ครับ พี่ธนกิจคิดว่าตัวเนี้ยกู้ความเป็นชายได้ไหมครับ?
สุดยอดครับได้เลยครับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับสำหรับผมจะตัวสำหรับในใจผมเนี่ยครับในตัวผมเนี่ยผมบอกยกนิ้วให้อาหารชนิดนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ